สี่ห้าปีไม่เป็นไร
ดีไม่มี
เอา หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม เอาแล้ว แต่แม่ก็ ดีขึ้นแต่เมื่อวานล้ม
ก็เป็นว่า ไดเมนทีเลเวลสูงมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เรียกกินอย่างเงี้ยมันก็จะขาดไปโรสนึงบ้างอะไรเงี้ยอยู่อยู่ในห้องน้ำ
ก็ดีตรงนี้เลยจ้างคนเพิ่มเป็นสองคน คนเดียวเอาไม่อยู่ ก็ให้แล้วเอาให้มาแล้วสองล้านนี่เงินสดอีกสองล้าน
ที่ทำให้สองล้านทำให้
เดี๋ยวจะหาว่าไปขายของออนไลน์สองล้าน
ได้ขึ้นหน้าไปได้เร็วขึ้น
เหลือแต่งานหลักๆก็คือพวก เอ่อ งานกระเบื้องยางงานภายใน
ไอ้กะกะเสร็จเดือนไหน
ผม ก็จริงๆถ้าทุกอย่างไม่ไม่ติดขัดก็จะให้เสร็จ ประมาณหนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์คือ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านหลวงพี่ต่อนะคะที่ให้ความกรุณากับทางโรงพยาบาลนครนายกได้ปรับปรุงห้องพิเศษที่ตึกบริพัตรนะคะซึ่งเป็นตึกที่เก่าแล้วก็ทรุดโทรม ไม่ได้รับการปรับปรุงมานานแล้วโอกาสเนี้ยก็จะได้ใช้ห้องพิเศษเนี้ยสำหรับดูแลคนไข้หลังคลอดนะคะเพื่อที่จะว่า ตามนโยบายของกระทรวงด้วยเนาะลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านจริงๆค่ะ
อ่าแล้วห้องห้องพิเศษนะครับจำนวนประมาณกี่ห้องครับ
สิบเจ็ดห้องนะคะ
สิบเจ็ดห้องคือทั้งตึกเลย
ทั้งตึกเลยค่ะ